เข้าสู่ช่วงที่2นะคะของโปรแกรมพุงลดห่วงยางหายนะคะ กระชับกายด้วยวิธีธรรมชาติก็คือการใช้เครื่องมือนะคะ ด้วยตัวเราเองที่บ้านก็คือเครื่อง BioLite นะสำหรับครั้งนี้ก็คือช่วงที่2เนี่ยเราน้ำหนักเนี่ยลงมาอยู่ที่เท่าไหร่นะ 81.6 ประมาณนั้นนะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูนะว่าเช้านี้นะ เราก็จะมาออกกำลังกายนะ ด้วยเครื่องนี้วางเท้าแบบสปานะอ่ะไปดูนะคะ เราก็จะวางเท้าเจ้าเครื่องนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะตั้งไฟล์พเลตนะคะ กดไปที่เบอร์ สำหรับผู้เริ่มต้นนะ ให้เริ่มจาก 4 5 6 ไปก่อนนะ แต่ว่าอันนี้เราใช้มาหลายเดือนแล้วนะ แล้วก็น้ำหนักตัวเยอะ ไขมันสะสมเยอะเราก็ไปที่ เบอร์ 8 แล้วเราก็ไม่ได้เป็นเบาหวานไม่ได้เป็นความดันนะ สามารถใช้ตามที่ร่างกายตอบสนองได้เลยเนาะอันนี้เราเบอร์ 8 30 นาทีตั้งเวลาไว้นะ แล้วก็ดื่มน้ำควบคู่ น้ำก็จะเป็นน้ำอันนี้เช้านี้เป็นน้ำขิงกับกาแฟสุขภาพนะคะ แล้วก็มีชานะคะ แนะนำให้เป็นน้ำอุ่นเนี่ยมันจะช่วยระบบการเผาผลาญเพราะว่าเจ้าเครื่องนี้เน้นระบบการเผาผลาญระบบย่อยการดูดซึมการถ่ายเทของเสียนะแล้วก็กระตุ้นเซลล์เพิ่มออกซิเจนแล้วก็การลดการอักเสบภายในร่างกายนะหลักๆก็คือกระตุ้นระบบเผาผลาญนะเมตาบอลิซึมนะคะนี่